ช่วงฮิตส่งท้ายนะครับหมอกอล์ฟก็เห็น
ครับผม
title รายการเรามีรูปเม็ดเลือดนะครับก็เลยอยากจะบอกเหลือเกินนะครับว่าแต่ละกรุ๊ปเลือดเนี่ยทานอาหารอะไรที่เหมาะสมนะครับเรามาดูภาพกันนะครับกรุ๊ปแรกเลยนะครับกรุ๊ป
อ่า อย่างไรครับผม
O เนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นเรื่องของบรรพบุรุษโบราณ
ครับ
สมัยเก่าก่อนแล้วนะครับกรุ๊ป O เนี่ยก็จะมีเรื่องของการที่เป็นนักล่าสัตว์นะครับทานเนื้อสัตว์ได้แต่อย่าติดมันนะครับทานธัญพืชแล้วก็ออกกำลังกายเข้มข้นหน่อย
ครับ ครับ
ส่วนกรุ๊ป A เนี่ยนะครับใครที่อยู่กรุ๊ป A ครับ ให้ทานโปรตีนที่เป็นถั่วเหลืองเยอะๆธัญพืชเยอะๆผักเยอะๆนะครับออกกำลังกายไม่ต้องหนักเท่ากรุ๊ป O ครับ
อย่างกรุ๊ป B นะครับจะมีการปรับตัวสูงระบบย่อยอาหารนะครับยืดหยุ่นได้สามารถทานได้ทุกอย่างแต่ว่าควรระวังอาการท้องอืดจากข้าวโพดและควรออกกำลังกายบ้างนะครับผมสำหรับไอซ์เนี่ยกรุ๊ป
อืม
เอ บี นะครับจะรวมจากของกรุ๊ป A และ B ก็คือควรจะหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ให้ทานเต้าหู้อาหารที่เป็นผลิตภัณฑ์จากนมแล้วก็อาหารทะเลนะครับแทนการออกกำลังกาย
ใช่
แล้วก็ออกกำลังกายด้วยหนักสลับเบาอ่า
ออกด้วยคือสรุปว่าทุกกรุ๊ปก็ต้องออกกำลังกายและคุมอาหารเป็นอย่างดีทีนี้เรามาดูกันครับว่าถ้าเราไม่รู้กรุ๊ปเลือดเราจะไปตรวจกรุ๊ปเลือดต้องตรวจยังไงนะครับมีภาพมาให้ดูด้วยนะครับ
ออกกำลังกายด้วยใช่ครับ อ่า
ก็กรุ๊ปเลือดเนี่ยเวลาเขาตรวจเขาจะตรวจอยู่สาม สามหลอดนะครับ
ครับผม
ก็หลอดแรกเนี่ยตัว
สามหลุม
A หลอดที่สองตัว B หลอดที่สามตัว เอ บี บี นะครับเอาไอ้หลอดนี้ก่อนหลอดนี้ก็จะเป็นกรุ๊ป
เอบีบี
อาร์ เอช ส่วนใหญ่คนไทยจะเป็น
ครับ
อาร์ เอช บวก
อ่า
นะครับส่วน A เนี่ยสีฟ้าเนี่ยถ้าเกิดเลือดใครนะครับทำแล้วทำปฏิกิริยามันแตกกันอยู่เนี่ยก็จะถือว่าอันนั้นเนี่ยขึ้น
ครับ
ก็คือขึ้นกับ anti A ก็คือเข้ากับกรุ๊ป A
เป็น A
ขึ้นกับ B ก็คือกรุ๊ป B ถ้าไม่ขึ้นกับทั้งสองอันคือ
B
O
ถ้าขึ้น
ถ้าขึ้นทั้งสองอันก็เป็นเอ
สองอันก็เอบีอ่า
บีอย่างในรูปนี้นะครับดูเม็ดเลือดของตรงกลางตรง B
ครับ
ตรง B เนี่ยเขาจะจางก็คือเม็ดเลือดแตกเหมือนกับตรง
อ่า
อาร์ เอช ซ้ายสุดเนี่ยเพราะฉะนั้นกรุ๊ปนี้คือกรุ๊ปอะไรครับ
ครับผม บี อาร์ เอช บวก
ถูกต้องครับมาดูภาพต่อไป
ครับผม
อันนี้
โอ้นี่เป็นควิดนะครับ
อ่า
อันนี้ เอ อาร์ เอช ลบ
อันนี้จริงๆแล้วเป็น B ครับ บีอาร์
อ๋อ B
เอช บวกแต่เมื่อสักครู่ย้อนกลับไปอีกทีครับน้องไอซ์
อ่าอ่า
อันนี้เนี่ย อาร์ เอช บวกอย่างเดียวแต่ว่า B กับ
ครับผม
A เนี่ยนะครับสองอันนี้ไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นเป็นกรุ๊ป O ครับน้องไอซ์ตอบผิดไปภาพหนึ่งกรุ๊ปนี้คือ
อืมอ๋อ
O อาร์ เอช positive
ครับ
ส่วนกรุ๊ปเมื่อสักครู่นี้อีกภาพหนึ่งครับจะเป็นกรุ๊ป B อาร์ เอช positive
บี อาร์ เอชบวกครับผม
นั่นแหละครับเพราะนั้นเนี่ยก็ให้ดูคร่าวๆคุณผู้ชมเจ็บปลายนิ้วนิดเดียวเหมือนกับเจาะเบาหวานน่ะ
ครับผม
แล้วก็จะรู้กรุ๊ปเลือดตัวเองแล้วจะได้ไปดูแลเรื่องของการทานอาหารที่ถูกวิธี
บางคนเนี่ยโตแล้วยังไม่รู้กรุ๊ปเลือดนะพี่ก๊อฟ
นะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วย เออไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ทำบัตรประชาชนต้องรู้กรุ๊ปเลือดนะ
เออ ต้องรู้กรุ๊ปเลือดไปถึงไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่ได้นะต้องไปตรวจ
ไม่ได้กรุ๊ปไม่รู้นี่ไม่มีนะฮะต้องต้องรู้ได้ได้นะครับเพื่อเวลาที่เราเกิดอะไรขึ้นจะได้ให้เลือดได้ตรงกับหมู่
ไม่มีครับ ใช่ครับ
นะครับอ่าวันนี้เรื่องราวดีๆของรายการฮิตติดหมอก็คงมาเสิร์ฟคุณผู้ชมมากแล้วนะครับก็ทำให้คุณผู้ชมได้รับเก็บความรู้ดีๆไปมีความสุขมากมายก่อนนอนนะครับ
ครับผม ใช่ ได้รับของกำนัลไปด้วยเยอะแยะมากมาย
ใช่ ของที่ระลึกของเราด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับก็คือเสื้อผ้าเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ จากไฮบริดครับผม
ใช่แล้วนะครับบัตรกำนัลจาก
เทสโก้โลตัสและ B อาสเต็กบีเทสตี้
สเต็กบีเทสตีนะครับ
ครับผม
แล้วก็มี ที เซเว่น แล้วก็
ครับผม ดี ที เอ็กซ์ Fiber
จาก ที จี ไอ ด้วยนะครับโอ้วันนี้ผู้สนับสนุนมากมายเลยนะครับ
ครับผม
ก็หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยครับจะได้ติดตามพวกเราด้วยนะครับติดตามพวกเราได้ทางช่อง
อ่า True แปดสิบห้า True ห้าสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ในจาน
ครับ
พี เอส ไอ ด้วย
ใช่ ถ้าเกิดสดๆเนี่ยนะครับสี่ทุ่มวันอังคาร
ครับผม ใช่ครับ
ถ้าไปรีรันล่ะครับ
วันพุธตอนหกโมงเช้า
ครับ
วันศุกร์ตอนบ่ายหนึ่งแล้วก็วันเสาร์เวลาแปดโมงเช้าครับผม
มีเพิ่มวันอาทิตย์ตอนบ่ายสองด้วย
วันอาทิตย์บ่ายสองด้วยอืม
ใช่ พบกับเราได้ห้าวันในสัปดาห์หนึ่งเลยนะครับ
ใช่ครับและติดตามได้ใน YouTube ด้วยนะครับ
ใช่ไป
search ว่าฮิตติดหมอครับผม
ใช่แล้วนะครับเรื่องราวดีๆของหมอกอล์ฟหมอไอซ์ก็คงมาพบคุณผู้ชมใหม่ในวันอังคารหน้านะครับสดนะครับสี่ทุ่มนะครับสำหรับวันนี้ขอให้คุณผู้ชมหลับฝันดี
ครับผม อังคารหน้า ครับผม
เราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ